สวัสดีครับทุกคนก็ ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้เราพักเรื่องการเขียนโปรแกรม พักเรื่องการทำตู้ล้างรถสักพักนะครับ มาดูเรื่องการใช้ชีวิตกันบ้างนะครับ มาดูเรื่องการใช้ชีวิตมาตอนนี้มาที่บ้านนะครับ กลับมาที่บ้านที่โคราชนะครับ ก็เข้ามาในสวน ตอนนี้อยู่ใต้ต้นทุเรียนอยู่นะครับ ทุเรียนก็ ไม่ยังไม่ค่อยจะเป็นลูกนะครับ เพิ่งจะปลูก เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ อันนี้ครับ พื้นที่ก็ ปลูกไว้ ไม่รู้ว่าปลูกไว้เท่าไหร่ ไม่รู้กี่ไร่ ทางที่บ้านเป็นคนทำนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมมาถ่ายรูป ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มากินชมพู่ เนี่ยผมจะพาดูชมพู่ เนี่ยครับ คือมันเยอะมาก เนี่ยครับ มันเยอะมาก แล้วมันไม่มีแมลงนะครับ หวาน มีเนี่ยลูกแบบนี้มันจะหวาน ผมพาเข้าไปข้างใน อันนี้คืออยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในโคนต้น ต้นไม่สูง ลูกมันดก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็มีแต่ รดน้ำนะครับ ตอนที่รดน้ำทุเรียนก็ได้รดน้ำพวกต้นไม้อื่นๆ ไปด้วย เราดิ้นรนนะครับ ดิ้นรนทำมา หากินทำงานประจำ ทำ กิจการโน่นนี่นั่นนะครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข มากขึ้นก็คือการ ได้ กลับมาที่บ้าน กลับมาอยู่ใต้ต้นชมพู่แบบนี้ มันรู้สึกดีนะครับ มันรู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตพลังชีวิต เพื่อให้ เรามีทัศนคติที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีแรงในการ ทำงานนะครับ มีแรงในการทำงาน มีแรงในการที่จะ สร้างสรรค์ผลงานต่างๆที่เราอยากจะทำ นะครับ ก็ อันนี้มาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเรื่องโปรแกรมผมจะทยอยลง การเขียนโปรแกรมผมจะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆต่างๆก็จะ ทำเนื้อหามา เรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้พักมาแล้วนะครับ พักช่วงหนึ่ง2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวกลับไปนี้ก็ไปลุยต่อครับ